เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมหิว จะรีบเข้าไปกิน อ่ะ ลืมเปิดรายการเลย วันนี้พี่เกียร์นะครับ กับ Yummythailand TV เราพามากินร้านอาหารใจกลางเมืองเลยนะครับ อยู่ที่สุขุมวิท 35 จะบอกว่ามันเด็ดตรงไหน มันเด็ดตรงที่มันเป็นอาหารเหนือกลางใจเมือง ถามว่าเคยเจอปะร้านอาหารเหนือกลางใจเมือง ไม่มีเข้ามาในซอยสุขุมวิท 35 นะครับ ไม่ไกลไม่ไกลเลยเอ็มควอเทียมานิดเดียวอยู่ขวามือเลย แล้วก็จอดรถเอ็มควอเทียก็ได้หรือจอดรถในซอยข้างๆร้านก็ได้ บอกเลยว่าร้านนี้ชื่อร้านเก็ดถวา ชื่อแปลกใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปพบเจ้าของร้านกันว่าเก็ดถวามีความเป็นมายังไง อาหารเหนือมันอร่อยยังไง และ คำว่าเก็ดถวาแปลว่าอะไร หิวแล้วนี่บอกแล้วว่าหิวมากๆ พี่เกียร์ไปแล้ว สวัสดีครับพี่หลีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนครับ นี่แหละคือพี่หลีเจ้าของร้านเก็ดถวานะครับพี่หลีครับ
ครับเกตวา ครับ หิวมาก
ผมหิวมาก พี่รู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็ดูหน้าแล้วเหมือนอุ้ยหิวอยากจะอะไรอย่างนี้เออ
โอ้ยตายแล้วพี่แต่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติครับพี่ ผมต้องบุกครัวทุกร้าน
ได้เลย
แล้วต้องรีบทำเพราะว่าจะต้องรีบกิน
โอเค
พี่หลีเตรียมอะไรให้ผมทำครับวันนี้
วันนี้จะเตรียมทำน้ำพริกอ่องของเด็ดอร่อยฮะ
เรามาร้านอาหารเหนือ เพราะฉะนั้นมันพลาดไม่ได้กับการต้องกินน้ำพริกอ่อง
ไม่ได้ ใช่ครับ
หิวแล้วครับพี่เข้าครัวเลยนะ
งั้นก็ ไปเลยไป
ไป
มาเลยมาเดี๋ยวพี่จะจัดการให้น้องหายหิว
มาไหนครับในครัว นี่คือ น้ำพริกอ่องอุปกรณ์พี่หลีเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว
อุปกรณ์นำไป อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเพื่อ
เพราะฉะนั้นน้องผัดอย่างเดียว
จะได้ แน่นอนอันนี้คือน้ำพริกสำหรับทำน้ำพริกอ่อง
เครื่องแกงนี่เครื่องแกงเครื่องแกงน้ำพริกอ่องนะจ๊ะนี่เครื่องแกง
เครื่องแกง ใช่ แต่จะอยากรู้ไหมว่ามีอะไร
จะพูดทำไมพี่เพราะว่า
โนโน
ไม่สูตรลับแล้วเกิดเขารู้แล้วเขาไปทำแข่งกับพี่ทำไงอ่ะ
พี่ไม่ worry เรื่องนั้นเพราะว่าพี่ฝีมือพี่อร่อยสักอย่างโอเค
โอเค แต่เอาจริงนะไม่บอกเครื่องแกงสูตรลับจ้า
ไม่บอกเออเป็นของ เครื่องแกงทางเหนือล้วนๆเลยอ่ะแล้วก็มาที่หมูสับพี่จะใช้ติดมันนิดๆเพื่อความนุ่มของหมูมะเขือเทศต้องเป็นมะเขือเทศสีดามะเขือเทศเล็กๆมันถึงจะรสชาติดีแล้วก็น้ำซุปน้ำปลาผักชีต้นหอมผักชี
ร้าน หมูสับ มะเขือเทศ ทำเลยดีกว่าครับพี่
โอเค
หยิบตะหลิวก่อนนะครับพี่
อ้าวตะหลิวโอเค
จับหัวโขกอยู่ครับพี่ขั้นแรกก็คือเราใช้ไฟกลางใช่ไหมครับแล้วเราก็ใส่น้ำมันน้องผัดอย่างเดียวเลยวันนี้
ใช้ไฟกลาง
ใส่ลงไปเนาะว้าว
แล้วก็
กลิ่นเครื่องแกงหอมมากอ่ะหอมแบบหอมจริง
อ่องนี่ก็คืออ่อมให้มัน
ๆอ๋ออันนี้มันคือที่มาของคำว่าอ่อมน้ำพริกอ่อม่นี่ถูกไหมฮะเหมือนอุ่นรวนไปเรื่อยๆเบาๆให้มันค่อยๆสุก
หอมมัน ใช ใช่ ใช่ จนมะเขือเทศ ที่จริงน้ำพริกอ่องเนี่ยมันต้องไม่หวานมากมันจะต้องมันความหวานกับความเปรี้ยวมันอยู่ที่มะเขือเทศอยู่แล้วฮะ
มะเขือเทศถูกไหมฮะ ที่ฉันกินผ่านมาตลอดเวลาน้ำพริกอ่องเนี่ยไอ้ประโคมใส่น้ำตาลเนี่ยมันไม่ใช่นะ
มันก็จะได้ที่ละ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ เห็นไหมหอมน่ากินเลยเนาะ
หอมมาก หอมมากหอมมาก
อ่าฮะ
อ่า
โอเค
พอแล้วครับเพราะเรากินเค็มมากก็ไม่ดีครับพี่
หาไม่ดี
โอ้โหคุณพี่ครับ
เป็นยังไงมากเลย
มันน่ากินมากอ่ะเป็นไงอันนี้ยังไม่ต้องให้คะแนนพี่เดี๋ยวเราไปให้คะแนนกันข้างนอก
เดี๋ยวเราไปดูกันที่โน่นว่าเป็นยังไง
ใช่ไหมครับเดี๋ยวน้องจะไปชิมฝีมือตัวเอง
จ้ะ
คือดูดีมากอ่ะ
แต่หน้าตาพี่ให้เลยนะเนี่ยเป็นน้ำพริกอ่องที่แบบว่าเออหน้าน้องไม่ต้องพูดถึง
น้องหน้าน้อง
<laughs>
<laughs> พี่หลีอะพี่หลีใจร้ายอ่ะ
พี่บอกเลยว่าหน้าตาคือผ่าน
อ่ะโอเคโอเค
น้องก็ผ่านไปต่อได้
อัน อ่ะโอเคอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปนั่งชิมกันข้างนอก
โอเค
กับหนึ่งเมนูนี้เป็นส่วนผสมของหนึ่งเมนูเท่านั้น
หนึ่งเมนูเท่านั้น
แต่ไอที่อยู่ในกระทะที่เหลืออยู่ฉันห่อกลับบ้านจ้าบอกเลยพี่หลีไม่ให้ฉันก็จะเอา
<laughs> โอเคพี่ให้อยู่แล้วไป
ป่ะ เราไปที่โต๊ะอาหารกันดีกว่าครับพี่ป่ะ
ได้ครับไป
เอาเป็นยังไงล่ะเมื่อกี้เข้าครัวมากันเรียบร้อยแล้วครับพี่
เรียบร้อย
น้ำพริกอ่องฝีมือน้อง
อืม
ถามว่าพี่ให้กี่คะแนนดีจ๊ะ
เอ๊ะเดี๋ยวฝีมือน้องเหรอหรือ
ฝีมือน้องเองครับ
น้องจริงเหรออ๋อถ้าของน้องคงประมาณ8แต่ของพี่ต้องเต็ม10
ใช่ใช่ฮะ อ่ะโอเค อ๋อโอเคโอเคคือแปดจริงๆแล้วอะ
เพราะพี่เป็นเจ้าของตำรับ
คือจริงๆแล้วถ้าแปดอะก็ถือว่าโอทำขายได้แล้วนะพี่
ฮะเออผ่านได้ได้
ทำขายได้แต่ไม่ขายเพราะว่าคงสู้พี่ไม่ได้แน่ๆเป็นมายังไงครับพี่ร้านเก็ดถวาถวาเนี่ย
ได้ ก็คือเป็นคนชอบทำกับข้าวแล้วก็เป็นคนชอบกินอาหารเหนือเพราะเป็นคนเชียงใหม่ก็เลยเอ๊ะวันหนึ่งในเมื่อทำกิน
อืม อืม
เองอร่อยก็อยากให้คนอื่นได้กินของอร่อยที่เราทำ
อืม แล้วอยากรู้พี่ครับไอ้ตรงเก็ดถวาเนี่ยแปลว่าอะไรคือคนคงสงสัยเนอะว่า
ฮะ อ๋อเกตถวานี่ก็คือเป็นชื่อดอกไม้ทางเหนือเป็นมันจะเป็นดอกพุดซ้อนนะฮะกลิ่นจะหอมหอมแรง
อ๋อมันคือดอกพุดซ้อนแต่จริงๆแล้วมันคือดอกพุดซ้อนแต่ว่าภาษาเหนือจะเรียกว่าเก็ดถวา
เกตถวาใช
โอเค่ ได้คราวนี้วันนี้ พี่หลีเตรียมอะไรให้ผมทานบ้างครับอ่ะ
จ้ะ อันนี้เป็นออเดิร์ฟล้านนาก็เป็นเหมือนกับว่าประตูสู่อาหารเหนือเป็น
สดๆเลย เพราะฉะนั้นมาเราต้องสั่ง
ใช่ต้องสั่งแล้วก็คือเป็นอะไรที่เป็น
อืม
appetizer ของเหนือ
คือรองท้อง
ใช่รองท้องไปก่อน
รองท้องแค่นี้เองพี่
ใช่รองท้องแต่ก็อิ่มได้
น้องเบาๆ <laughs> รองท้องเบา
<laughs> ก็ ฮะก็คือทุกอย่างก็จะมีน้ำพริกอ่อง
ๆน้ำพริกอ่องที่เมื่อกี้ผมเพิ่งทำใช่ไหมครับ
ใช่น้ำพริกหนุ่มกับน้ำพริกน้ำปู
น้ำพริกหนุ่ม
ก็เหมือน
อ๋ออันนี้คือผสมกันเลย
ค่ะก็คือเราแบ่งเป็นครึ่งๆเป็นครึ่งๆ
อุ้ยน้ำพริกน้ำปูไม่เคยเจออ่ะ คือเป็นยังไงครับพี่น้ำพริกน้ำปู
ก็คือเหมือนน้ำพริกหนุ่มนั่นแหละแต่เราเอาน้ำปูมาผสมเป็นน้ำที่ทำจากปูแล้วก็ไปโขลกแล้วน้ำมันมา
อ๋อเหรอ เออน่าสนใจไม่เคยกินเดี๋ยวจะต้องลองเพราะว่าเขาใส่มาในถ้วยเดียวกันเลย
จนสุกค่ะ ค่ะ ใช่นี่เลยข้าวซอย
อันนี้
ข้าวซอย
ได้ยินมาว่าเป็นเมนูยอดนิยมของที่นี่ด้วย
นิยมที่นี่มาก
ได้คุยกับพี่หลีก่อนหน้านี้พี่หลีบอกว่าคนญี่ปุ่นชอบมากมาแล้วต้องสั่ง
ใช่ ชอบมาก ค่ะ
ทำไมครับพี่ทำไมเขาต้อง
เพราะว่ามัน
ชอบสั่งข้าวซอยอ่ะ
เพราะว่ากลิ่นหรือว่ารสชาติมันจะคล้ายๆแกงกะหรี่ญี่ปุ่นแต่แล้วมันจะผสมกับราเมนหรือมันจะมีเส้นเป็นเส้นข้าวซอยอยู่แล้ว
อ๋อมันจะเหมือนแกงกะหรี่ญี่ปุ่น อ๋อเขาก็จะชินเหมือนกับว่าเหมือนกินพวกราเมงที่ราดแกง่กะหรี่อะไรอย่างนี้
ใช ใช่อันนี้ก็คือพริกหนุ่มยัดไส้
อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยจะเคยเห็น
ค่ะ
คือปกติเราจะเจอแบบพริกหยวกยัดไส้หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะพริกหนุ่มไม่ใช่แค่เอามาทำน้ำพริกได้อย่างเดียวเท่านั้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันก็คือจะเอามาทำเป็นอาหารอย่างอื่นได้ด้วยเป็นแบบอาหารเหนือแบบโบราณได้ด้วยจะบอกเลยนะว่าไม่ได้หากินได้ง่ายๆนะเพราะว่าบางร้านอาหารเหนือที่เราไปกินกันนะก็ไม่มีอ่ะอันสุดท้ายอันเนี้ย
เราก็มาทำเป็น ให้ โบราณ ค่ะ ค่ะ ก็ไม่มี ไม่มี ก็คือแกงเห็ดถอบ
ได้ยินกันว่ากำลังเป็นที่นิยมช่วงนี้ใคร่ๆก็พูดถึงตกลงมันอ่านว่าเห็ดเผาะเห็ดถอบหรือเห็ดถอบพี่ผมงง
ค่ะ ค่ะใช ค่ะ เห็ดถอบคือเห็ดเผาะเนี่ยเป็นภาษากลางที่คุณจะรู้กันปุ๊บแต่ทางเหนือเขาจะเรียกเห็ดถอบ
อืม เห็ดถอบใช่ไหมถ้าภาษาเหนือเรียกเห็ดถอบ
ค่ะ เห็ดถอบ
แต่ถ้าเกิดเป็นภาคกลางเขาเรียกเห็ดเถาะ
เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะค่ะ
เห็ดเผาะแล้วเสิร์ฟมาในกระทะทองเหลือง
ใช่ทองเหลือง
ไม่ใช่ทองแดงนะครับพี่
ไม่ใช่ทองแดง
หน้าตาดีอ่ะหน้าตาด
หน้าตาดีแล้วก็หน้าตาดีแล้วก็อร่อยค่ะ
ี อร่อย
ค่ะ
โอเควันนี้เนี่ย
ค่ะ
ขอบคุณพี่หลีก่อนที่เตรียมอาหารไว้ให้น้องเพราะว่าคือเดี๋ยวน้องเวลากินอ่ะน้องกลัวน้องจะมุมมามแล้วน้องจะอายพี่
ได้เลย ได้เต็มที่เลย
น้องก็เลยบอกว่าเดี๋ยวน้องจะขอโซโล่เดียว
ให้เนาะ ได้ตามสบายเลย
นะครับพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอบคุณพี่หลีตอนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวน้องจะจัดเต็มแล้ว
ค่ะ ได้ตามสบายเลย
นะครับ วันนี้ขอบคุณพี่หลีมากๆเลยนะครับโอเคครับสวัสดีคร
ครับครับสวัสดีครัับครับ
บ ในเมื่อพี่หลีแกไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็ถึงเวลาหน้าที่ของพี่เกียร์ที่จะต้องกิน กินจริงจังให้ทุกคนดูบอกเลยเริ่มที่นี่เลยข้าวซอยบอกแล้วว่าอันนี้เป็นเมนูยอดฮิตพี่เกียร์ชอบกินรสจัดเราก็จะใส่น้ำมันพริกนิดนึงนะจ๊ะ นี่ ขอชิมก่อนขอชิมก่อน เส้นเส้นเส้น รสไม่ได้เผ็ดจัดจ้านมากถ้าใครชอบเผ็ดใส่พริกน้ำมันเพิ่มได้เลยแต่รสมันแบบกลมกล่อม ดีงามจริงๆ ขอซดน้ำนิดนึงนะ คือเครื่องแกงเข้มข้นแต่ไม่ได้แบบเผ็ดเวอร์แต่คือแบบว่ากำลังดีเหมาะกับแบบว่าใครกินก็ได้อันนี้แนะนำเลยเพราะว่านอกจากฝรั่งต่างชาติและญี่ปุ่นจะชอบแล้วพี่เกียร์ก็ชอบจ้าอ่ะถัดมามานั่งกินในนี้ก่อนพริกหนุ่มยัดไส้ซึ่งปกติไม่เคยกินที่ไหน จะคล้ายๆพริกหยวกยัดไส้แต่ที่มันดีงามกว่าคือ มันได้ความเผ็ด ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับคือรสชาติมันจะแบบว่ากลมกล่อมในเรื่องความเผ็ดมันมีมาตัดเลี่ยนนิดนึงแล้วก็ หอมพริกหนุ่มหอมมาก ต่อมาเราไปที่แกงคั่วเห็ดถอบหรือเห็ดเผาะนะครับอันนี้ก็คือกินเห็ดก่อนเลย แต่พี่เกียบอกนิดนึงนะว่าเวลากินพวกเห็ดถอบหรือเห็ดเถาะเห็ดถอบหรือเห็ดเผาะเนี่ยจะบอกว่าต้องระวังนิดนึงต้องเคี้ยวให้ละเอียดละเอียดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้คนนิยมกินก็จริงแต่ว่าด้วยความที่เห็ดมันจะค่อนข้างแบบมีเปลือกที่แข็งเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเคี้ยวให้ละเอียดเลยเพราะมันย่อยยากไม่อาจจะเกิดลำไส้อุดตันได้ของอร่อยต้องค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวละเลียดมันแล้วจะดีงามจ้า3 เม็ดเลยจ้าเห็ด เห็ดกรุบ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  ขอคำเฮ้ยมันอร่อยว่ะ มันกรุบกรับกรุบกรับ แกงคั่วอร่อย มาอย่างสุดท้ายมันขึ้นชื่อว่าออเดิร์ฟแต่พี่เก็บไว้สุดท้ายเพราะว่าอยากชิมฝีมือตัวเองเพราะว่าบอกเลยว่าฉันทำอร่อยจริงๆสำหรับคนแบบว่าไม่อยากอ้วนนะก็กินออเดิร์ฟเพราะว่ามันไม่มีแป้งมีแต่ผักและแคบหมู ไส้อั่วบอกเลยว่าถ้าเครื่องแกงไม่ถึงอะ ไม่อร่อย แต่จะบอกว่าเมื่อกี้ ที่เพิ่งกินไส้อั่วไปอะเครื่องแกงยังหอมติดปากเลยนะ ดีเลยอะจะมาชิม น้ำพริกอ่องแล้วก็น้ำพริกหนุ่มแล้วก็น้ำพริกน้ำปูอีก3อย่างนะ น้ำพริกอ่องฝีมือฉัน มันดีงามตรงที่เครื่องแกงดีแล้วก็รสชาติอะปกติเรากินน้ำพริกอ่องเราจะรู้สึกว่าแต่ละร้านที่เคยทำหรือพี่เกี้ยเคยกินอะ มันจะออกหวานหวาน อันเนี้ยรสไม่หวานแล้วรสก็กลมกล่อมกำลังดีได้รสชาติของเครื่องแกงหมูสับแล้วก็มะเขือหอมๆเนาะ อันนี้อร่อยฝีมือฉันดีฉันบอกแล้วต่อไปเพื่อสุขภาพน้ำพริกหนุ่ม ซึ่งต้องกินกับแคบหมู เผ็ดกำลังดี กลมกล่อม ลองน้ำปูบ้างไม่เคยกินเขาจะมีสีดำนะมันก็คือน้ำพริกหนุ่มนะที่เมื่อกี้ที่พี่หลีบอกเพียงแต่ว่าเขามาใส่ผสมของตัวน้ำปูเข้าไปซึ่งเป็นเนื้อปูแล้วมาโขลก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  มันมีความหอมของไอตัวที่ น่าจะเป็นเนื้อปูที่เอามาโขลก คือมันได้กลิ่นรสชาติหนึ่งแต่มันก็จะดูแบบเข้มข้นขึ้นคนที่ชอบกินแบบแนวแบบว่าจัดจ้านหน่อยน่าจะชอบแบบน้ำปูคนที่ชอบกินแบบเผ็ดคลีนน้ำพริกหนุ่มเหมาะสมแล้วซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นของฉันคนเดียวต่อไปฉันจะกินจริงจังเช่นเดิมเธอดูฉันกินต่อไปแล้วกันนะ เป็นยังไงล่ะร้านเก็ดถวาที่พี่เกียพามากินวันนี้ มันไม่ใช่แค่อร่อยนะครับบอกเลยว่าเด็ดมากจริง ๆ และที่สำคัญนะบอกเลยว่าร้านอาหารเหนือเนี่ยที่อยู่ใจกลางเมืองเนี่ยหายากมากๆ แล้วอีกร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่พี่เกียแบบปลื้มปริ่ม แล้วก็แนะนำว่าจะต้องมากินนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามพี่เกียได้ที่ Facebook แล้วก็ IG ที่ yummythailand แล้วก็ YouTube yummythailand TV เราพาไปกินของอร่อยกันตลอดเวลา และที่ขาดไม่ได้นะครับ ขอบคุณ New Toyota Avanza นะครับที่พาพี่เกียไปกินถึงไหนถึงกัน ตอบโจทย์ชีวิตทันสมัยลงตัวทุกสไตล์ smart นะจ๊ะ แล้วรับประกันว่าคราวหน้าเราก็จะพาไปกินของอร่อยเหมือนเดิมจ้า ไปแล้วนะ เจอกันใหม่ครับ